เป็นอีกคนหนึ่งที่เข้ามารักษาที่สำนักของอาจารย์ขุนกวีท่านนี้นะคะโดยเป็นน้องผู้ชายที่เข้าใจว่าคุณแม่พามาแล้วคุณขุนกวีเขาก็ถามว่าอาการอะไรเป็นยังไงวิธีการรักษาก็คล้ายๆกันคือสวดแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวหายแล้วเนี่ยก็ต้องใช้ใจสู้นะ
เป็นไรอะฮะ อายุ38เป็นมากี่ปีแล้ว
7 ปีเนี้ย
7 ปีแม่ก็เดือดร้อนนะ
บางเวลานะบางทีนะแบบ เหยียบลูกอะ ตาหางตาเนี่ยแดง เขาอยากให้ปล่อยอะ
เราไปเจอกับญาติของผู้ป่วยรายนี้นะครับคุณผู้ชมฮะซึ่งผู้ป่วยรายนี้ก็ตอนที่ไปเนี่ยอาการหนัก
ค่ะ
คุณจินตนาเป็นคนที่พาไปใช่ไหม
คุณแม่ เป็นคุณแม่ค่ะแล้วก็น้องที่นอนรักษาอาการอยู่นี่ชื่อว่าโจอันเป็นลูกครึ่งนะคะลูกครึ่งจีนโปรตุเกสและไทย
นี่ สรุปถามว่าคิดเงินไหมปรากฏว่าแกไม่คิดเงินนะฮะแล้วก็เห็นบอกว่าให้ข้าวสารมาอีก5
อ๋อ ใช่ค่ะ
โลแล้วก็ข้าวอีก1แพ็คในมุมของเขาเขาเชื่อเพราะถือว่าทำให้อาการดีขึ้น
อืม ดีขึ้น
แล้วก็อาจารย์ก็สั่งว่าแม่คราวหน้ามาไม่ต้องอะไรมานะแม่ลำบากแล้วอย่างเงี้ยกับน้ำเพื่อเอาไปแจกชาวบ้านเท่านั้นเองถ้าใครเดือดร้อนไม่มี ไม่ต้องเอาไป ไม่เอาไปเสร็จแล้วท่านยังให้จากที่ตัวเองคนไหนไม่มีให้เอาไปกินอีกนะ บาทสลึงไม่ต้อง
นี่ฮะล่าสุดก็หลังจากที่บอกว่ามีผู้ที่เกี่ยวข้องปลัดอำเภอบางแพจังหวัดราชบุรี
ตำรวจก็มา
คุณทวีศักดิ์กฤษณพิพัฒน์พร้อมกับรองผู้กำกับสืบสวนสภ.บ้านแพตำรวจผู้ใหญ่บ้านบ้านวังน้ำเย็นไปที่บ้านของคุณขุนกวีแล้วนะครับไปหมดเลยฮะ
อืม
หลังจากที่ถูกตั้งคำถามว่าทำอะไรกับพระแบบนี้แล้วยังมีการประเด็นก็คือกำลังห่วงเรื่องเกี่ยวกับโควิด
อืม
ปรากฏว่าวันนี้ตอนที่เจอนักข่าวอมรินทร์ผิดคาด เอาวินาทีแรกที่เจอก่อน
อืม
คุณขุนกวีด้วยความเคารพจากเมื่อวานอาจจะมีสัตว์นู่นสัตว์นี่
ค่ะ
อ้าวกอดเราเฉยเลย
กอดซะก่อน
เจ้าตัวก็ยิ้มแย้มแจ่มใส แล้วเดินเข้ามากอดทางด้านน้องนิวยอร์กณัฐพล
อืม
นี่ฮะ แล้วก็ทำให้บรรยากาศทุกอย่างเนี่ยมันคลายความตึงเครียดแล้วก็ขอโทษบอกขอโทษนะเมื่อวานนี้ที่ไล่ นี่ฮะ ซึ่งวันนี้เจ้าตัวเลยตั้งโต๊ะแถลงข่าวเพราะว่าวันนี้ท่านปลัดก็มา
ค่ะ
ตำรวจเองก็มานะฮะอย่างรองผู้กำกับพันตำรวจโทวีรพัฒน์เกษสา วันนี้นี่
มาหมดเลย
ฝ่ายปกครองก็มาฮะถามว่าเกิดอะไรขึ้นจากในคลิปที่เกิดเรื่องเกิดราว ปรากฏว่าคุณขุนกวีแกชี้แจงเอาอย่างแรกก่อนเรื่องไล่นักข่าวแล้วขู่ว่าจะให้หมากัดเพราะถ้าจำได้แกบอกมาเลยเข้ามาสิมึงเข้ามา ปรากฏว่าแต่เขาไม่ได้เปิดประตูนะ
ไม่ได้เปิด
เขาบอกว่าไม่ได้มีเจตนาจะปล่อยหมากัดแค่กลัวว่าหากนักข่าวเข้าไปแล้วเดี๋ยวจะโดนหมากัดเพราะหมาบ้านผมน่ะมันเป็นพันธุ์พิษบูซึ่งวันนั้นก็ไม่ได้ปล่อยอ่ะอันนี้พูดจริงส่วนคำหยาบคายที่ด่าเป็นสัตว์ต่างๆอะไรต่างๆผมน่ะเป็นคนชาวไร่ชาวสวนมันเป็นสไตล์ของผมตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วไม่ว่าจะเป็นชีวิตประจำวันหรือทำพิธีผมก็พูดแบบนี้คนก็เลยอาจจะเข้าใจผิดคิดว่าผมเนี่ยไปด่าหยาบคายนักข่าว คำถามที่ทุกคนอยากรู้เปลาะถัดมาเรื่องพระเลยฝ้าย
ค่ะพระเนี่ยเป็นเหมือนกับว่าท่านเป็นคนติดต่อมานะคะพระเนี่ยไม่ใช่พระในพื้นที่แต่เห็นผ่านเพจแล้วพระเองก็มีความกังวลว่าตัวเองอาจจะโดนคุณไสยก็เลยเดินทางมาแล้วเราถามว่าเวลาทำพิธีอ่ะเหมือนกับใช้จับหัวพระเอาเทียนไปปักตรงนั้นตรงนี้ของพระมันเหมาะสมไหมคุณขุนกวีบอกว่าเขาขออนุญาตหลวงพ่อหมดแล้วแล้วหลังจากทำพิธีเสร็จตามความเชื่อคือผีออกปุ๊บเขาก็ก้มลงกราบขอขมาพระอีกรอบนึง
นี่เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าดูจากคำชี้แจงของเขาเอาอย่างแรกก่อนเลยเนี่ยนะฮะเรื่องที่ขอโทษนักข่าว
เรื่องหมาใช่ไหม
นี่
อ๋อ
ทำไมอ่ะ
อันนี้ขอโทษน้องอีก
นี่คำขอโทษสไตล์เขา
ใช่ สไตล์
น้องกูขอโทษมึงแล้วกันนะ ห่าน เข้าใจไหมสิ่งที่เกิดขึ้นหน้ารั้วเมื่อวานมันเป็นสไตล์กูอยู่แล้วทุกคนโดนกูด่าไล่ตลอดเนี่ยนะฮะหรือแม้แต่ ที่สำคัญก็คือไอ้เรื่องที่จะปล่อยหมาจริงๆก็ไม่ได้ปล่อย
เป็นประเด็นหลายๆประเด็นก็แล้วกันนะคะเพราะวันนี้ต้องตอบทั้งเรื่องโควิดด้วยแล้วก็ตอบทางด้านของ
พิธีเรื่องนักข่าวอีก
เรื่องพิธีกรรมด้วยคำชี้แจงของคุณขุนกวีในประเด็นต่างๆเรื่องหมาไม่ได้จะปล่อยให้กัดแต่กลัวว่าเดี๋ยวเข้าบ้านแล้วจะโดนมันกัดเพราะหมาดุเรื่องคำพูดมันเป็นสไตล์พูดกับใครก็พูดแบบนี้ข้อ3เรื่องพระมีการขออนุญาตพระแล้วท่านก็ยินยอมเสร็จพิธีก็กราบขอขมาและแล้วเรื่องของโควิดมาตรการคุมโควิดค่ะ เขาบอกว่ามันเป็นไอ้นี่คือไม่ได้สวมหน้ากากจริงตอนทำพิธีเพราะถ้า
บางช่วงเนี่ยถ้าเปิดคลิปขึ้นมาคู่ขนานก่อนนะฮะแล้วเปิดคำชี้แจงค้างเอาไว้คือมันถูกตั้งข้อสังเกตจากผู้ใหญ่บ้านเพราะผู้ใหญ่บ้านเองก็เห็นข่าวที่นำเสนอว่าเฮ้ยอันนี้มันน่ากังวลเพราะมันมีการตะโกนเปล่งเสียงและถ้าเกิดสมมติมีใครบางคนเนี่ยเกิดเป็นโควิดด้วยความเคารพแล้วมันไม่ติดกันหมดเลยเหรอแล้วมารวมตัวกันเยอะซึ่งเรื่องนี้เขาเลยอธิบายว่า
ค่ะ ถ้าใส่หน้ากากพลังมันจะออกไปไม่สุดค่ะก็เลยต้องถอดหน้ากากออกเพื่อส่งพลังไล่ผีในตัวพระแต่คนที่มาร่วมพิธีนี้เนี่ยจะต้องฉีดวัคซีนอย่างน้อย2เข็มแล้วก่อนจะเข้าไปในตำหนักหรือว่าสำนักผมเนี่ยต้องวัดอุณหภูมิคนอื่นเนี่ยต้องใส่แมสแล้วก็ล้างมือก่อนแล้ว
และที่สำคัญผมก็ยืนยันว่าตัวผมเองไม่ใช่พระนะฮะวันนี้ตอนที่ชี้แจงผมเป็นอสูรที่นุ่งดำห่มดำและสำนักแห่งนี้ก็ชัดเจนว่าเป็นสำนักวิมานอสูรบทสวดที่ใช้ก็เป็นบทสวดวิมานอสูรอ๋อเราถึงไม่คุ้นเลยไม่มีชื่ออื่นอีกแล้วและไม่ใช่มนต์ดำ ผมนับถือความดีในแบบที่ผมเป็นไม่เหมือนใครคือไม่จำเป็นต้องงดเหล้าไม่มีเป้าหมายนิพพานขอแค่อยู่บนวิมาน บนสวรรค์สักชั้นหนึ่งที่สามารถกินเหล้าได้แล้วมีนางฟ้าก็พอแล้ว ที่สำคัญคือเจ้าตัวเองก็บอกว่าเวลาคนที่จะเข้ามาก็อย่างที่ฝ้ายบอกต้องฉีดวัคซีนนะ2เข็มหรือไม่ก็ต้องบูสต์มาแล้วเข็มที่3อ้าวฟังเสียงเจ้าตัวหน่อยฮะ
มันพี่ต้องบอกก่อนว่าโรงพยาบาลมันเพิ่งเกิดมาแต่ไสยศาสตร์มีมานานแล้วแต่ว่าคณะแพทยศาสตร์มีมากี่ปีแต่ไสยศาสตร์มีเป็นพันๆหมื่นๆปีแล้วคุณไม่รู้หรอกเป็นพระเนี่ยถามว่าผีไม่ได้กลัวพระนะผีกลัวคนที่มีวิชาอาคมจำคำผมไว้เลย แต่ผมต้องดังในสไตล์ผมนะผมไม่เปลี่ยนเป็นนุ่งขาวห่มขาวผมยังกินเหล้าอยู่เมียกูยังเยอะอยู่อ่ะผมคือสไตล์นี้กูผมยอมรับว่ากูเป็นสไตล์นี้เมียกูก็เยอะ ถ้าเกิดคนดูสไตล์ผมเนี่ยผมจะเป็นการตีแต่พระผมไม่ได้ใช้ตีเลยไม่ได้ล่วงเกินเลยมากมายเลยแต่คือการใช้จิตเพ่งเทียนที่เพ่งก็คือกสิณไฟเตโชกับสินังที่ผมบอกอ่ะก็เพ่งไปเพื่ออะไรเพื่อไล่สิ่งที่อยู่ในกายเขาอ่ะให้มันร้อนแล้วขาเขาก็ไม่ได้พองนะขาพระเนี่ยตอนแรกเดินไม่ได้เลยนะ ลุกไม่ขึ้นอ่ะแต่หลังจากใช้เทียนอ่ะที่ว่าเป็นกสิณเนี่ยเข้าไปแล้วเพ่งไปแล้วอ่ะ มันก็ทำให้พระรูปเนี้ย เดินลุกขึ้นได้แล้วก็ยืนขึ้นได้แล้วผมไม่เชิญท่านไป
ครับหลังจากแถลงข่าวเสร็จปรากฏว่าคุณขุนกวีก็กล่าวขอโทษอีกครั้งหนึ่ง
ให้ดูบรรยากาศสักนิดนึงช่วงท้ายคือเขานั่งคุยกับน้องนิวยอร์กส่วนตัวนะคะแล้วก็บอกเนี่ยก็มันเป็นสไตล์อันไหนดูลองช่วงท้ายหลัง
นี่
วันนี้เคลียร์ทุกคนนะผู้ใหญ่บ้านสวัสดีครับขอบคุณมากเลยนะ
จากที่ ไหว้เจ้าหน้าที่เสร็จแล้วหันมาคุยกับน้อง
ขอโทษมึงนะขอโทษ ขอบคุณตำรวจขอบคุณทุกคนเลยครับผมนะวันนี้เคลียร์ทุกคนนะผู้ใหญ่บ้านสวัสดีครับขอบคุณมากเลยนะครับผม ขอโทษมึงนะขอโทษ กูว่า ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไร เอา
นั่นแหละหน้าที่ของหนู
กูสไตล์กูว่า ถ่ายรูปไหม
เวลาวันเสาร์ไหนมา
นี่ฮะเพราะฉะนั้นก็วันนี้ปลัดอำเภอถามว่าผิดกฎหมายไหมอย่างนี้วันนี้ปลัดว่ายังไงบ้าง
วันนี้ไม่ผิดค่ะเพราะว่าวันนี้ที่เข้ามาไม่ได้มีการทำพิธีอะไรเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวจะมาอีกทีคือวันเสาร์เพราะว่าที่เนี่ยเขาจะมีพิธีเฉพาะวันเสาร์เดี๋ยววันเสาร์จะส่งเจ้าหน้าที่มาอีกแล้วก็ก่อนที่จะเข้าไปด้านในก็เห็นแล้วว่ามันมีการตั้งจุดวัดอุณหภูมิแล้วเขาก็มีพวกเจลแอลกอฮอล์เพราะฉะนั้นเบื้องต้นเนี่ยยังไม่ได้มีความผิดอะไร
จากใบรายชื่อเนี่ยที่ดูแล้วเนี่ยเขามีการ เก็บข้อมูลนะครับแล้วก็จัดเรียงลำดับคิวนะครับเป็นขั้นตอนแรกของมาตรการ รักษาความปลอดภัยในเรื่องของป้องกันเชื้อไวรัสโคโรนาอยู่แล้ว บวกกับมีจุดคัดกรองที่ผมเห็นคืออุณหภูมินะครับมีเจลแอลกอฮอล์แล้วก็ผู้ที่เข้ามาในงานนะครับก็ มีการตรวจแล้วว่ามีวัคซีนครบทั้ง2เข็มนะครับก็เป็นไปตามระเบียบ เป็นไปตาม กฎระเบียบที่เขาได้กำหนดไว้ในการเปิดบริการสถานที่ต่างๆเนี่ยเราใช้คำว่า มาตรการผ่อนปลนที่ให้ถึง500คนแล้วเพราะนั้นเนี่ยคนที่เขามาไม่ถึง500คนต่อวันก็ไม่ถึงเกณฑ์แต่ด้วย ด้วยมาตรการของตัวเองที่เป็นสถานที่ที่จะต้องมีประชาชนเข้ามาเนี่ยจะต้องมีมาตรการจุดวัดคัดกรองอย่างที่เราเห็นนะครับคือเขามีครบ
ล่าสุดอ๋อมันมีอันหนึ่งครับวันนี้เจ้าตัวต่อสายโทรศัพท์นะฮะคุณขุนกวีไปหาพระซึ่งอยากให้ฟังดูสักนิดหนึ่งเขามีการคุยกันเลยเพื่อให้ยืนยันว่านี่เป็นพระจริงเพราะบางคนบอกว่าจัดฉากกันมาหรือเปล่าเตรียมกับพระมาหรือเปล่าคุยอะไรกันบ้างฝ้าย
ค่ะ พระเมธวัฒน์นะคะก็บอกว่าจริงๆเจ้าตัวเนี่ยอยู่นครราชสีมาเห็นในเพจแล้วก็คือพระเนี่ยท่านมีอาการแบบเหมือนกับมีของหรือกับมีคุณไสยเข้าตัวเนี่ยมาหลายเป็น20
อ๋อ
ปีแล้วแล้วพอมาบวชเป็นพระก็ไม่หายก็เลยตัดสินใจติดต่อคุณขุนกวีแล้วก็นัดมากลายเป็นว่าเอาจริงๆถ้าตามภาพตามความรู้สึกเนี่ยหลังจากที่กลับไปตอนเสร็จพิธีก็รู้สึกดีขึ้นแล้วก็กระแสวิพากษ์วิจารณ์อะไรทั้งหมดเนี่ยขอไม่ตอบโต้ก็แล้วกันมันก็เหมือนกับคนป่วยก็ไปหาหมอเท่านั้นเอง
เพียงแต่ว่าเป็นพระไงแล้วมาอย่างนี้มันถูกหรือไม่ถูกฟังเสียงพระหน่อยนะฮะ
ค่ะ
เราไม่ได้ไปทำอะไรผิดนะเรามารักษาพระเนี่ยไม่สบายก็ต้องไปหาหมอ
ครับ
แต่อันนี้มันเป็นอาการทางเขาเรียกอะไร ที่มันไม่สามารถจับต้องได้ซึ่งวิทยาศาสตร์มันไม่สามารถจับต้องได้ ก็มันปวดตัวไปหมดนะครับ ปวดขาปวดหลังปวดเอวปวดบ่าแต่ตั้งแต่ไปหาอาจารย์กลับมานี่ตัวเบาหมดเลยนะครับ
อืม ก็คือไม่มีอาการเหมือนมีอะไรอยู่ในร่างกายไม่มีเลยเหรอฮะ
เกือบประมาณ 90% เลยไม่ค่อยเชื่อนะแต่ว่าเวลาเจอกับตัวเองก็โอ้โห มัน ก็เอาเรื่องนะ
อืมครับอ๋อแล้วอันนี้ก็คือบวชให้โยมพ่อกับโยมแม่
ครับครับ
ครับ
ครับโยมพ่อไม่ค่อยสบายก็เลยบวชให้โยมพ่อ
งั้นก็แปลว่าเดี๋ยวหลังจากนี้ก็อาจจะมีกำหนดที่จะลาสิกขา
ใช่
อ๋อแต่มาเข้าการรักษาก่อน
ใช่
ครับ
เราอยากรู้ไง
ครับ
ว่าถ้ารักษาตอนเป็นพระเนี่ยอาการจะเป็นยังไง
ครับ
ทั้งหมดนี้